ใต่ตระกูลพาณิชย์นรรพบุรุษทำการค้าตัวเองก็เคยบัดน,นี้เปลี่ยนมาเป็นพ่อค้าทางวิญญาณน,นามพุทธทาเป็นเคยพระพุทธเจ้าแต่ง กับวานีพิธียิ่งกว่ามาโหราทำชีวิตโมหานตามแบบพระพุทธเจ้าไม่ใช่ตามแบบประเพณีเกา่าซึ่งเป็นเรื่องทางวัตถุมีลานคารมะจำถทินชื่อส่วนโมคคา เนค้าจะทำมาคขายไม่คิดเงินมีบางคนว่าขายของปลอมร่มใส่ร้ายป้ายสีต่างต่างนานาพากันกลดา แต่รักของเราก็ไม่ลบกลับมีคนสนใจเพิ่มมากมายปัจจุบันข้าพเจ้าอายุ180ปีแล้ว และก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดการค้ากลับจะทำได้ดีแคล่วคลองวองไวเป็นกว่าเดิมสิสามารถอบรมผู้สนใจให้เข้าใจและดำเนินรอยตามได้หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะรู้จักข้าพเจ้าตามที่เป็นจริงยิ่งขึ้นให้ข้าพเจ้าและร้านของข้าพเจ้า รับใช้ท่านให้ดีที่สุดยิ่งยิ่งขึ้นไปอัปพาตา คนใจเพิ่มมากมาย